ได้ Presidential Scholarship นะครับ ทุนนี้ก็จาก IDP นะครับ สวัสดีครับ ผมชื่อนวมินทร์ นีลาบุรณธนกุลนะครับ ชื่อเล่นชื่อแมน ผมไปต่อปริญญาตรีที่มหาลัย The University of Alabama ครับผม เรียนสาขา Computer Science ครับ ผมก็ได้ Presidential Scholarship นะครับ ทุนนี้ก็จาก IDP นะครับ ผมก็มาที่ IDP เพื่อดูว่าเขาจะมีแนะนำอะไรได้บ้างใช่ไหมครับ แล้วก็พอเลย IDP ก็แนะนำที่นี่ เสร็จแล้วก็ได้เป็นที่ที่ผมได้ไปด้วยได้ทุนอีกต่างหากก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากเลยครับ พี่ที่ IDP เนี่ยเขาจะคอยดูว่านักเรียนแต่ละคนนี้เป็นยังไง แล้วก็จะหา best fit นะครับอาจจะไม่ได้เป็นมหาลัยที่ถือว่าดีที่สุดของอเมริกาอะไรเงี้ย แต่ว่าเขาจะหามหาลัยที่ถือว่าเป็นที่ที่ดีที่สุด และจะเป็น best fit ของนักเรียนนั้นๆนะครับ ซึ่งก็เป็นสิ่งที่ดี ที่โน่นคนเขาดีมาก แล้วได้ไปเจอว่าบ้านเมืองเขาเป็นยังไง ก็ได้เปิดนอกกะลาอะไรเงี้ยครับผมก็เป็น experience ที่ถือว่าต้องไปสักครั้งครับผม